นอกจากขุดพบโบราณวัตถุในพื้นที่การก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนามไชย อาทิตุ๊กตาดินเผา ถ้วยชาม กระเบื้องดินเผา เหรียญโลหะวงกลมมีตราจักร พิมพ์อักษรสยามรัฐ มีตรามหามงกุฎ มีพิมพ์ลายจักรมูลค่าหนึ่งสตางค์ สมัยรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าแล้ว ยังขุดพบคลองราก หรือฐานรากโครงสร้างวังโบราณ เป็นหลุมเสาที่ช่วยให้เห็นภาพท้องพระโรงของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงอดิศรอุดมเดช เจ้ากรมทหารม้าสมัยรัชกาลที่ห้า ว่าคงใช้เสาไม้รองรับหลังคาหน้าจั่ว มุงด้วยกระเบื้องเกล็ดเต่า ซึ่งพบกองกระเบื้องในบริเวณใกล้เคียง นอกจากนี้ยังพบแนวต้นซุงและอิฐที่ใช้เป็นรากฐานบันไดทางเข้าท้องพระโรง ทำให้เรียนรู้ได้ถึงวิธีการก่อสร้างพระราชวังในสมัยโบราณ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย